การสอบซ่อมออนไลน์ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ครั้งแรกของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช STOU News ได้ติดตามการสอบซ่อมออนไลน์ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันที่สองของการสอบซ่อมออนไลน์ โดยมีศาสตราจารย์ ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน นายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศาสตราจารย์ ดร.ประสาท สืบค้า กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ร่วมมากำกับดูแลการสอบซ่อมออนไลน์ ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีนักศึกษาเข้าสอบซ่อมออนไลน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กว่า หนึ่งหมื่น คนชุด
การพัฒนา การสอบออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็ใช้โอกาสที่เราจำเป็นต้องทำอันนี้เพื่อนักศึกษา ให้เขาจบไปได้ตามกำหนด แล้วก็ทำได้อย่างดีมีคุณภาพไม่ทุจริต เสมือนหนึ่งสอบในห้องหรือดีกว่าการสอบในห้องประหยัดกว่าในการสอบในห้องสะดวกกว่าการที่จะสอบในห้องเพราะเทคโนโลยีทำได้แล้วเนี่ย จึงได้คิดที่จะพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นมาใช้ ในช่วงของการสอบซ่อม แล้วต่อไปก็จะมีการสอบกลางเทอม แล้วต่อไปถ้าดีก็จะใช้ในระบบการสอบ ประจำภาคตามปกติ เพราะฉะนั้นในการที่เราเปิดตัว ทำเป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัย ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคมเนี่ย ก็เป็นการ สอบด้วยความสมัครใจของนักศึกษา ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามหมื่น คนที่สมัครสอบซ่อม แล้วก็เราถามความสมัครใจและความพร้อม ว่าใครจะสอบ แบบ ออนไลน์ แล้วใครจะสอบ เพราะมีข้อจำกัดในแบบที่เข้าสนามสอบ ในช่วง สิบเอ็ด สิบสอง สองวันนี้ก็ทำทั้งสองระบบ ผลก็ปรากฏว่า มีผู้ที่สมัครที่จะเข้าสอบออนไลน์นี่ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วเป็นคนราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เศษๆแล้วก็ที่จะต้องเข้าสอบตามสนามสอบเนี่ย มันก็เหลืออีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน คน ทำพร้อมกันอยู่ในสองวันเนี่ยด้วยข้อสอบเดียวกัน ผลก็ปรากฏว่า ในสองวันที่เราสอบเนี่ย ในช่วงคาบแรกเนี่ย จะมีนักศึกษาเข้ามาสอบราวๆสัก สามพันเก้าร้อย คน ก็เข้ามาได้หมด ได้แสดงตัวพร้อมที่จะเปิดข้อสอบ แล้วเมื่อเปิดข้อสอบแล้วก็มี ปัญหาระยะต้น ที่ เกิดจากการที่ ไม่สามารถจะเข้าดูข้อสอบได้ ก็ต้องมีการแก้ไข ต้องใช้เวลาแก้ไขในระยะหนึ่ง ก็ทำให้เวลาของนักศึกษาที่จะสอบนี่ลดน้อยลง เราก็เห็นว่า น่าจะยุติการสอบไว้ก่อนสำหรับคาบนี้ เพราะถ้าจะให้สอบต่อไปเมื่อแก้เสร็จ มันก็จะไปทับกับเวลาที่จะสอบภาคบ่าย ก็เลยขอ ยุติการสอบคาบแรก แล้วก็ดำเนินการแก้ไขเพื่อให้มันทันกับการสอบ ในคาบที่สองตอนบ่าย บ่ายโมงครึ่ง ผลก็ปรากฏว่า เราแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ ระบบก็ทำงาน อย่างราบรื่นพอสมควร นั่นนั่นเป็นวันแรก เราก็มาทำวันที่สอง ในวันนี้เนี่ยสองคาบเช่นเดียวกัน ผลก็ปรากฏว่า ระบบทำงาน ตามที่เราได้วางระบบไว้ แล้วก็มีนักศึกษาทั้งหมดสี่คาบเนี่ย ที่มาเข้าสอบ ออนไลน์เนี่ยถึงประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ในสี่คาบเนี่ยมาเข้าสอบถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เศษๆก็แสดงให้เห็นว่า นักศึกษาเองเป็นส่วนใหญ่ของผู้ที่สมัครสอบในระบบนี้เนี่ย แม้ว่าวันแรกจะมีปัญหาอยู่ระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ยังมา สอบ ในระบบที่สมัครไว้ ซึ่ง ก็คงจะพูดได้ว่าการที่ทำอันนี้เป็นครั้งแรก ประสบความสำเร็จ ส่วนที่มีปัญหาอยู่บ้างก็เป็นบทเรียน ที่ที่จะทำให้เราได้ปรับปรุงแก้ไข และใช้เป็นระบบหลัก ที่สมบูรณ์ ต่อไปในอนาคต